พระจันทร์ข้างคืนส่องแสงนวลผ่องลอดหน้าต่างห้องนอนเข้ามาทำเอาผมหลับไม่ลงนาฬิกาบนข้อมือบอกเวลาสามทุ่มกว่าถ้าเป็นกรุงเทพก็ยังเช้าอยู่สำหรับคนกลางคืนแต่ที่นี่เป็นป่าไม่มีโรงหนังไม่มีไนท์คลับคนที่มีเมียแล้วจึงรีบเข้ามุ้งหาความสำราญกันตามประสาผัวเมียเพื่อเพิ่มพลเมืองกะเหรี่ยงให้มากขึ้นส่วนคนที่หนุนหมอนนอนเดี่ยวอย่างผมก็ฝันหวานไปตามมีตามเกิดจนบางทีถึงกับดิ้นตูมตามตกเตียงลงมานอนแอ้งแม้งข้างล่างแล้วฝันต่อถึงรุ่งเช้าก็มี ผมทนอิทธิพลของแสงจันทร์ไม่ไหวต้องลุกออกมานอกห้องแล้วเดินจงกรมคล้ายผู้ทรงศีลกำลังแผ่ส่วนบุญให้สรรพสัตว์ทั้งหลายในป่าช้าอย่างนั้นแหละ ยังไม่นอนอีกเหรอครับเสียงหนึ่งทักทายทางด้านหลังผมหันไปทางนั้น อ๋อคุณซอวินพาทหารไปไหนกันพี่สาวผมสั่งให้ออกตรวจแทนเพราะเธอต้องการพักผ่อนถ้าจะหลับแล้วสิเขาสั่นหัวตอนผมออกจากกองบังคับการเห็นเธอไปหลุมฝังศพคุณพ่ออยู่ตรงไหนครับริมเนินดินหลังบ้านพักผมไปแล้วนะกู๊ดไนท์ กล่าวจบซอวินก็พาทหารสามคนตรวจต่อไปเท้าเร็วกว่าคำสั่งจากสมองผมเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านพักนอซา หยุดใคร เสียงหวานๆถามเป็นภาษากะเหรี่ยงเมเจอร์คทาผู้การหลับหรือยังไม่ทราบขอพบหน่อยเชิญค่ะ ทหารหญิงทั้งสองเปิดประตูรั้วให้ผ่านผมเดินอ้อมไปทางหลังบ้านเพราะรู้ว่านอซ่าอยู่ที่นั่นพบเธอกำลังคุกเข่าก้มหน้านิ่งอยู่กับหลุมฝังศพผมกลากเข้าไปทรุดตัวลงนั่งใกล้ๆเธอหันมามองใบหน้านองไปด้วยน้ำตา มีธุระอะไรคะ ซอวินบอกว่าคุณอยู่ที่นี่ผมคิดถึงจนทนไม่ไหว เธอซับน้ำตาด้วยผ้าเช็ดหน้าแล้วเหลือบตาขึ้นบนท้องฟ้า ทุกครั้งที่เดือนเต็มดวงทำให้ฉันคิดถึงพ่อเพราะเราเคยเดินเล่นและปรับทุกข์ถึงเรื่องแม่ท่ามกลางแสงจันทร์ชีวิตคนเราไม่เที่ยงแท้แน่นอนผมตอบอย่าคิดอะไรให้มากจะทำให้ไม่สบายถ้าคทาเป็นอย่างฉันก็อดคิดไม่ได้โธ่ผมเกือบเป็นบ้าตอนแม่ตายใหม่ๆแต่ก็พยายามหักห้ามใจโดยคิดเสียว่าทุกคนหนีความตายไม่พ้นใครเล่าจะอยู่ค้ำฟ้า เธอถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนกล่าวฉันรู้แต่ระงับความคิดถึงไม่ไหวโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนมีปัญหายุ่งๆหรือรบกันหนักๆผมเห็นใจ นอซ่าซบหน้าลงบนหลุมฝังศพแล้วเริ่มร้องไห้อีกเมฆก้อนใหญ่เคลื่อนมาบดบังแสงจันทร์พร้อมลมกรรโชกแรงเป่าเส้นผมเธอสะบัดพลิ้วไปตามกระแสลมผมเอื้อมมือแตะต้นแขนนอซ่าซึ่งเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งกลับที่พักสักทีเธอเงยหน้าขึ้นช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้ม คทาขาฉันเหงาจนบอกไม่ถูก ผมรั้งเธอเข้ามาอยู่ในวงแขนเธอเอียงศีรษะลงซบไหล่แล้วพูดอีก เป็นห่วงแม่เหลือเกินไม่ได้ข่าวเลยระยะหลังนี้จะช่วยอะไรได้มั่งนอซ่าส่ายหน้าไม่มีทางค่ะคุกย่างกุ้งตั้งอยู่ในเมืองไม่ใช่ในป่าน้องสาวคุณดูแลอยู่ใช่ไหมได้แต่เพียงส่งอาหารและเสื้อผ้าเท่านั้นไม่เคยพบหน้ากันเลยเมื่อไหร่จะพ้นโทษครับ เธอหลับตายังหมดอาลัยก่อนตอบเบาๆจนกว่าท่านจะตายหรือมิฉะนั้นกะเหรี่ยงก็ได้อิสรภาพแล้วผมถอนหายใจมั่งไม่น่าถูกทรมานอย่างนี้เลยผู้หญิงแท้ๆแต่เป็นผู้หญิงที่มีสามีเป็นมันสมองของกะเหรี่ยงอิสระและมีลูกสาวเจริญรอยตามพ่อซอวินคิดยังไงมั่ง ฉันต้องคอยปลอบใจอยู่ตลอดเวลาเพราะแกคิดจะยกพวกเขาไปแย่งตัวออกจากคุกผมสั่นหัวขืนปล่อยให้ทำอย่างนั้นก็เหมือนขอยืมมือคนอื่นฆ่าตัวเองกำลังจะให้ซอวินแต่งงานเพื่อลดความบ้าระห่ำกับใครครับผู้บังคับหมวดทหารหญิงของฉันรักกันมาก่อนหรือเปล่าเธอพยักหน้าทั้งสองคนเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันแต่ต้องออกมาอยู่ในป่าเพราะเหตุผลทางการเมืองพ่อแม่ฝ่ายหญิงเห็นชอบด้วยเหรอครับร้อยโทจูลี่อยู่กับลุงฉันตั้งแต่เด็กเพราะพ่อแม่เธอตายหมดน่าสงสารเรากลับกันเถอะง่วงนอนแล้วเหรอคะเป็นห่วงสุขภาพคุณต่างหากนอซ่าลุกขึ้นผมจูงมือเธอเดินไปยังบ้านพัก เมื่อไหร่จะแต่งสักทีเมื่อกะเหรี่ยงได้รับอิสรภาพทำไมต้องรอถึงวันนั้นเพราะเป็นวันที่ฉันหมดความรับผิดชอบด้านการทหารคุณคิดเหรอว่าเมื่อได้รับอิสรภาพแล้วกะเหรี่ยงจะไม่ยุ่งเหยิงอีก เธอยกมือขวาเสยเส้นผมที่ปลกอยู่ตรงบริเวณหน้าผากก็ให้คนอื่นรับผิดชอบมั่งสิคะฉันเหนื่อยเต็มทีผมรักคุณต้องการแต่งงานกับคุณฉันรู้แต่จำต้องปฏิเสธตลอดไปเหรอก็บอกแล้วไงจนกว่ากะเหรี่ยงจะได้อิสรภาพกี่เดือนกี่ปีกันนะใครจะบอกได้ถ้าผมรอคุณก็สมหวัง ผมหยุดเดินเธอหยุดด้วยขณะนี้สิ่งที่เราทั้งสองต้องการตรงกันคือรสสัมผัสภายนอกผมดึงตัวนอซ่ามาแนบอกแล้วบรรจงจูบยังดูดดื่มเธอสนองตอบด้วยความเต็มใจนานเท่านานจนนอซ่าเป็นฝ่ายผละจากอ้อมกอดคทาขาฉันจะเป็นลมเหมือนกันผมก็ใจหวิวชอบกลเราจะให้ความสุขผ่านไปเท่านี้เหรอ เธอถอยห่างยังไม่ถึงเวลาค่ะผมเกลียดคำนี้ซะจริงต้องรู้จักระงับใจเพื่อความสุขในอนาคต แล้วเธอก็ก้าวเดินต่อไปผมออดอ้อนอีกเราต่างไม่รู้วันตายจะปล่อยให้ความสุขที่อยู่แค่เอื้อมมือหลุดไปทำไมคทาต้องการร่างกายของฉันหรือความรักกันแน่ผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นแต่สิ่งที่ผมต้องการเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งของความรักไม่จำเป็นสำหรับฉันผมจะพูดยังไงดีนะ <laughs> นอซ่าหัวเราะคิกเบาๆใจร้อนดุเดือดแล้วก็เจ้าชู้คือท่าแท้ของคุณไม่สงสารผมบ้างเหรอฉันสงสารตัวเองมากกว่าผมถอนใจเฮือกใหญ่นอซ่ารีบวิ่งเข้าบ้านพร้อมสั่งทหารยามหญิงนั้นว่าอย่าให้ใครล่วงล้ำเข้ามาบริเวณนี้เป็นอันขาดจนกว่าจะถึงรุ่งเช้าผมเดินคอตกกลับที่พักนึกด่าตัวเองไปตลอดทางที่ไม่มีปัญญาเอาชนะใจนอซ่าได้สมน้ำหน้าคืนนี้นอนหนาวเธอมึงไอ้คทาเอ๋ย อักษรทุกตัวที่ปรากฏแก่สายตารวมทั้งได้ยินได้ฟังวิวัฒนาการมาจากลายสือไทยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระบิดาของนักประพันธ์ที่แขวนท้องไว้กับน้ำหมึกและปลายปากกา ผมคนหนึ่งซึ่งหากินด้วยอาชีพนี้จึงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของมหาราชผู้ยิ่งใหญ่อยู่ทุกลมหายใจ เมื่อกล่าวถึงลายสือไทยก็อดพูดถึงสิ่งต่างๆที่บรรพบุรุษของเราทำไว้คิดไว้เขียนไว้ไม่ได้เช่นขนบธรรมเนียมประเพณีตำรับตำราทุกชนิด คนยุคจรวดอย่างผมอย่างคุณไม่ได้ขี้ตีนของท่านทั้งๆที่ทุกคนยอมรับว่าโลกในปัจจุบันเจริญรุ่งเรืองกว่าโบราณกาลเป็นไหนๆตอนเป็นเด็กผมเคยอ่านนวนิยายจากจากวงวงพบว่ามีการเหาะเหินเดินอากาศดำดินแหวกน้ำลงไปใต้สะดือทะเลผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะโม้ไปหน่อยแต่พอมาถึงยุคนี้เราได้เห็นเครื่องบินเรือดำน้ำยานอวกาศสมจริงตามมโนภาพที่คนโบราณวาดเอาไว้นอกจากนั้นท่านยังเขียนเรื่องยักษ์เรื่องมารไว้ในบทประพันธ์อ่านแล้วทำให้เกิดความกลัวความเกลียดชังอย่างเข้าไส้พอมาถึงสมัยนี้เราก็ประสบพบกับลัทธิมหาปาลัยคอมมิวนิสต์ซึ่งร้ายเสียยิ่งกว่ายักษ์ที่จับเอาคนไปกินเป็นภักษาหารมีอยู่สิ่งเดียวที่บรรพบุรุษไทยสู้ลูกหลานไม่ได้คือการโกงกินแบบแหวกแนวชนิดที่พูดอย่างหน้าด้านว่ากูจะเอาอย่างนี้ใครจะด่ายังไงก็ตามใจเพราะกูถือว่าเสียงเงินดังกว่าเสียงปืนและถ้าเป็นไปได้บรรพบุรุษของเราสักท่านหนึ่งฟื้นจากหลุมศพลุกมาดูเหตุการณ์เมืองไทยยุคปัจจุบันคงตาลีตาเหลือกกลับลงไปนอนในโลงตามเดิมเพราะทนเห็นความหน้าด้านทั้งหลายแหล่ที่ลูกหลานประพฤติอยู่ในขณะนี้ไม่ได้ ผมจะยกตัวอย่างเพียงแต่ให้คุณเห็นว่าคนโบราณมีความคิดความอ่านดีกว่าเราเราเท่านั้นทำไมถึงปากกาพาไปขนาดนี้ก็ไม่รู้สิความคิดความอ่านที่ผมตั้งใจพูดถึงก็คือยุทธวิธีแท็กติกต่างๆในการรบแบบกองโจรการส่งสายลับเข้าไปหาข่าวในแดนศัตรูซึ่งคุณจะเห็นได้จากประวัติศาสตร์ชาติไทยและนวนิยายอิงตำนานเรื่องสามก๊กหรือคัมภีร์รามเกียรติ์เป็นต้นยุทธวิธีจากเรื่องเหล่านั้นในปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ผมเองก็อดจะนำมาใช้ไม่ได้และได้ผลเสียด้วยสิก็คือการเฆี่ยนหลังซอดายูแล้วส่งเข้าไปเอนหลังในห้องขังรวมกับทินบาหม่องนั้นยังไงเล่าครับ เจ็ดวันให้หลังพันโทปาโดก็ปล่อยซอดายูออกแล้วส่งตัวมาพบผมพบหน้ากันครั้งแรกเขาทำความเคารพอย่างนอบน้อมพร้อมหัวร่อร่าเป็นไงมั่งผมทักดูอ้วนท้วนขึ้นนี่ก็เล่นกินแล้วนอนอย่างนั้นไม่อ้วนยังไงไหวผมยิ้มแผลข้างหลังหายหรือยัง มิสเตอร์โอส่งสมุนไพรเข้าไปในห้องขังทาสามวันเท่านั้นก็หาย ผมนึกถึงของป่าที่ลิบูมอบให้ขึ้นทันทีมีหน้าเราได้ยินไอโอตำครกอยู่หลายวันสำคัญนักไอ้นี่ไม่บอกเล่าเก้าสิบให้รู้มั่งทินบามองว่ายังไงวันแรกที่ผมเข้าไปอยู่ในนั้นเล่นเอาเป็นไข้จริงเพราะอักเสบบาดแผลที่ราดด้วยน้ำเกลือเขารู้สึกยังไงไม่เห็นนายสภาพเช่นนั้นตกใจพูดไม่ออกไม่กล้ามาตอแยด้วยกระทั่งผมร้องครวญครางนั่นแหละเขาจึงเข้ามาดูอาการป้อนน้ำให้กินผมเลยถือโอกาสตอนนี้ด่าผู้การนอซ่าอย่างเสียหายอยู่ครู่หนึ่งแล้วเขาก็ซักไซ้ถึงสาเหตุที่ถูกทำโทษบาหม่องพูดภาษากะเหรี่ยงดีแค่ไหนถ้าคุณไม่บอกว่าเป็นพม่าผมคงคิดว่าเขาคือกะเหรี่ยงคนหนึ่งผมพยักหน้าเขาลี้ภัยจริงไหมผมว่าจริงมีเหตุผลอะไรทินบาหม่องไม่สนับสนุนความโกรธแค้นของผมเลยเขากลับปลอบใจรั้งผมไว้ขณะที่ผมอาละวาดง้างลูกกรงห้องขังเพื่อจะออกไปฆ่าผู้การนอซ่าความคิดชนิดหนึ่งผุดออกจากสมองก่อนถามต่อ เขาเล่าให้ฟังหรือเปล่าทำไมตั้งใจมาอยู่กับเรา พ่อเขาเคยเป็นกำนันตำบลหนึ่งของจังหวัดสะโทนแม่เป็นกะเหรี่ยงเขามีจิตใจโอนเอียงมาทางนี้มากกว่าครึ่งแล้วทำไมไปเป็นสันติบาลพม่าถามหรือเปล่าซอไดยูพยักหน้าเพราะพ่อเขาต้องการให้เป็นเกราะป้องกันแม่เขาพม่าเพ่งเล็งแม่เขาอยู่เมื่อหนีออกมาเช่นนี้ไม่กลัวแม่เป็นอันตรายเหรอแม่ตายไปปีกว่าแล้วครับพ่อล่ะบวชเป็นพระมรณภาพขณะอยู่ในภาคกาสาวพัสไม่มีพี่น้องตัวคนเดียวครับ ผมยื่นบุหรี่ให้ซอดาอยู่แต่เขาปฏิเสธผมจึงจุดสูบเองแล้วอัดเข้าปอดแรงๆก่อนถามต่อแม่ชื่ออะไรนูยินมีทางตรวจสอบประวัติบาหม่องไปทางย่างกุ้งไหมผมไม่ทราบต้องลองถามผู้การดูครับเท่าที่อยู่ใกล้ชิดกันเจ็ดวันเต็มเขามีนิสัยใจคอยังไงเด็ดเดี่ยวไม่กลัวคนทำไมหัวหน้าตำรวจลับจึงส่งมาฆ่าผู้การนอซ่าเพื่อต้องการทำลายขวัญและทำให้เกิดแตกแยกสามัคคีในหมู่ทหารกะเหรี่ยงตำรวจพม่ารู้หรือยังเขาเข้ามอบตัวกับเราแล้วไม่เห็นเขาพูดถึงขอบใจที่เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะ ฮ่าฮ่าฮ่าซอดายูหัวเราะผมควรขอบใจเมเยอร์มากกว่าที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของกะเหรี่ยงก็เมียฉันเป็นกะเหรี่ยงนี่นาเขาทำหน้าชอบกลคงจะคิดไปว่าคือผู้หญิงคนนั้นซึ่งอาจจะไม่ใช่รีบูที่ผมหมายถึง